นะครับ เฮ้ย เสียวเสียวเสียวแทนเลยนะครับ เพราะทางนะครับ ทางมัน slope ลงเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้ พามาชม เจ้า SK 200 นะครับ Super XM นะครับ ขึ้น 12 ล้อนะครับ ซีรีส์700 ขึ้นในทางแคบๆนะครับ ตูเทเลอร์ลอยนะครับ ตูเทเลอร์ลอย ซ้ายซ้ายซ้าย แล้วก็ถอยลงคืนนะครับ ฝนก็ตกนะครับ โอ้ ฝนตกพอดีเลย นี่ลงคืนนะครับ ลงคืน น่าจะติดสายไฟหรือเปล่า บรรยากาศนะครับ จะขึ้นรถฝนก็ตกเลยนะครับ ฝนตก เมื่อกี้เขาให้ลงคืนเขาน่าจะทำยังไงนะครับ มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ น่าจะ ถอยเบี้ยวหรือเปล่า โยกนะครับ ก็จะโยกเพราะตูดไม่ถึงพื้นนะครับ กับ ทางแคบๆนะครับ พื้นที่แคบมากเลยนะครับ สายไฟก็จะโดนนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็ มีแค่2คนนะครับ ขึ้นเทเลอร์ตัวนี้คือคนขับแมคโครกับขับเทเลอร์นะครับ โดนสายไฟหรือเปล่าเดี๋ยว โอ้เขามีเขาโบกให้อยู่เขาโบกกันให้อยู่นะครับ คิดว่าจะไปดูให้ ครับ พอขึ้นได้กลางลำนะครับท้ายก็ถึงพื้นอยู่นะครับ ท้ายถึงพื้นอยู่ อันนี้ลอยแล้วนะครับลอย ข้างล่างลอยนะครับ อันตรายมากเลยนะครับตรงที่แคบ ช่วยดูเขานะครับ เทียบ ปาตัวโน่ ใช่ นี่ฝนก็ตกนะครับ น่าจะต้องทอยลงคืนนะครับสองรอบแล้วนะครับ อันตรายนะครับอันตราย บิดตัวไม่ได้นะครับ เราช่วยดูตัวชนฝั่งข้างหลังนะครับ ได้บอกเขาถูก นี่ก็ต้องลงสองรอบแล้วครับอันนี้คือรอบที่สองนะครับ น่าจะต้องวางตำแหน่ง เทเลอร์ใหม่นะครับ นี่ก็เสาไฟนะครับฝั่งนั้นก็บ้านนะครับ คือพูดง่ายๆ แมคโครผมนะครับผมก็จะเดินแต่ ฝั่งดินฝั่งป่านะครับไกลมากเลยนะครับแล้วเดิน ขึ้นฝั่งดินที่นั่นนะครับ แมคโครผมเดินหลายโลเลยนะครับแต่นี่ก็มาใกล้ๆนะครับแต่12 ล้อนะครับมันก็เข้าได้แต่หัวลากผมมันยาวนะครับเข้ามาขึ้นตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็กลัว ไม่อยากเหยียบคอนกรีตเขาด้วยนะครับเลยไม่มาฝั่งนี้ นี่ก็ลงรอบที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวได้ไหม ครับ รถ อันนี้ก็ขึ้นรอบที่3นะครับ วางตำแหน่งรถใหม่นะครับวางตำแหน่งรถใหม่ นี่ก็เป็นการขึ้นเทรลเลอร์ ซีรีส์700นะครับ12ล้อรอบที่3นะครับ มาดูว่าจะมีรอบที่4ไหมครับ ดันไม่ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นอยู่ นะครับรอบที่3นะครับว่าจะขึ้นได้ไหม ช่วยมือใส่เพลงกันได้ กระบอกไอ้ต้องนำใจนะต้องกระโดดจะได้ ใส่เพลงรุดปรับกี้ใส่เพลง ใส่เพลงรุดปรับ เมื่อกี้ก็โดนสายไฟนะครับ ทางแคบนะครับลำบากมากเลยจะเอามือไปฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ติดกระแพงฝั่งขวาก็ติด ซุ้มประตูวัดนะครับโอ้ยาก นะครับ เฮ้ย เสียวเสียวเสียวแทนเลยนะครับ เพราะทางนะครับทางมัน slope ลงเยอะเลยนะครับ ยางแบนเลยนะครับหนัก หวาดเสียวมากเลยนะครับ มือต้องนิ่งนะครับมือต้องนิ่ง กระบอกก็จะชนหัวแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ถือว่าฝีมือนะครับ ทางแคบ ได้แล้วนะครับได้แล้ว แจ๋ว มันน่าจะต้องหมุนไปฝั่งซ้ายหรือเปล่า ฝั่งขวาติดสายไฟ
จะให้เขาเดินหน้า
12 ล้อนะครับซีรีส์700ก็ขึ้น น่าจะมีแค่รอบ3นะครับ ขึ้นแล้วก็ ฝนตกมาหนัก ตกมาโปรยๆนะครับฝนก็ตกมาพอดีเลยนะครับ แรงกว่า เมื่อตอนขึ้นแรกๆนะครับฝนนะครับ นี่นะครับขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับออกเดินทางได้นะครับ เรียบร้อยหวาดเสียวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับ ถือว่าขึ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เดินทางได้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแม็คโคซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พาพี่น้องนะครับมาดูเจ้า SK200 Super XM นะครับขึ้นเจ้าซีรีส์700 12 ล้อนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยแล้วนะครับก็ออกเดินทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นายแม็คโคซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม